แต่ว่าช่วงนี้คือดูหมดทุกอย่างจนแบบเป็นแฟนคลับ จนแบบว่าเป็นแฟนคลับวง BNK48 แล้ว <laughs> ตลกไหม เป็นแฟนคลับตัวเองด้วยไหม ก็เมื่อวานล่าสุดดูไลฟ์ของน้องโมบาย BNK48 ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสองคน สวัสดีสามคน ไปแล้วชวนญาติพี่น้องมาดู ทุกคน <laughs> มีใครเบื่อบ้านไหมคะ <laughs> คือขออภัยในความผมยุ่งนะคะ คือทำผมเสร็จ ทำผมเสร็จแล้วก็นอนค่ะ เบื่อบ้านมากเลย ใช่ไหม <laughs> คือให้สามคำ ให้สามคำของการ อะไรนะ ให้สามคำของการอยู่ที่บ้าน ไบโพล่า <laughs> ให้สำหรับตัวเอง คือไบโพล่ามากๆ เพราะว่าอยู่ดีๆก็ อ้าว มีความสุข บางครั้งก็ร้องไห้ เสียใจ ก็เลย ความเหงานะคะ มันค่อนข้างที่จะยากลำบาก เสียนี่กระไร คือเอาจริงๆ คือโมบายอ่ะ ไม่ชอบดูตัวเองเลย <laughs> แบบว่า อันแรกๆนะ แบบการแสดงโชว์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่เคยกลับมาดู ไม่เคยกลับมาดูเลย หรือว่าเธียเตอร์อย่างเงี้ย ไม่เคยดูเพราะว่าเขินตัวเอง เขินตอนเต้นอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ดู MV MV ก็ดูนิดนึง ไม่ได้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไลฟ์ก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างงี้ อะไรอีกอะ หลายๆอย่างการแสดงโชว์ของเราอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ดูไลฟ์ของเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ดูย้อนหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้คือดูหมดทุกอย่างจนแบบเป็นแฟนคลับ จนแบบว่าเป็นแฟนคลับวง BNK48 แล้ว <laughs> ตลกไหม แล้วแบบโมบายก็ได้ทำการสมัครแอปพลิเคชัน <laughs> IAM48 ของแฟนคลับเพื่อที่จะมาดูเธียเตอร์ <laughs> ก็เลยดูเธียเตอร์ค่ะ ก็เลยเอามาดูเธียเตอร์ เป็นไง เหงาขนาดไหน เหงามากเลยนะ นั่นแหละค่ะ ตลกดี คือแบบเป็นแฟนคลับ BNK และ AKB และ SNH48 ด้วย เป็นแฟนคลับตัวเองด้วยไหม ก็เมื่อวานล่าสุดดูไลฟ์ของน้องโมบาย BNK48 ค่ะ <laughs> พี่โมได้ฉีดยายังคะ ตอนนี้พี่โมนะคะ ยังไม่ได้ฉีดค่ะ แต่ว่าได้สามจองแล้วสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผลจากการ คือแบบไม่ยอมนอนประมาณ 2-3 วัน คือไม่ใช่ 2-3 วันแล้วตาค้างอยู่ตลอดเวลานะ คือไม่ใช่แต่ว่าเขาเรียกว่ายังไงแบบ ก็คือจองมันจองเช้าใช่ไหม แล้วบอยก็เล่นเกมตอนกลางคืนก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่นอนเลยละกันเพื่อที่จะได้แบบว่า ตื่นเลย เพราะว่าถ้าแบบนอนแล้วตื่นขึ้นมาอีกมันก็จะแบบไม่ค่อยไหวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยทำแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้มา 2-3 อัน 4 อัน 5 6 7 8 9 10 มีอันหนึ่งที่โมอยากได้มาก แต่ว่าโมไม่ได้นะแม่ได้ <laughs> แต่ว่าจองล่าสุดได้ค่ะ แต่ก็โอเค ก็ต้องฉีดแล้วแหละ <laughs> ค่ะ ถ้าเธอเหงามาอยู่กับเราไหม เฮ้ย ได้ดิ แต่ว่าอยากเล่นวิ่งไล่จับมากเลย <laughs> ชวนใครก็ไม่มีใครเล่น บอกว่าอยากเล่นวิ่งไล่จับ ต้องเล่นวิ่งไล่จับได้นะ ถ้าอยู่กับโม ล้อเล่น ล้อเล่น กินน้ำก่อน เย่ ห้องเรามีแมวนะ <laughs> มาลอกันใหญ่เลย ได้ฉีดเดือนไหน ได้ฉีดเดือนนี้ค่ะ ใช่ปะ ใช่ สรุปดูผิดเป็นปีหน้า <laughs> เล่นกับผีในห้องไปก่อน ไม่มีผี ห้องดำก็แค่ชื่อ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อ <laughs>
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด